สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องทาสรักนายเถื่อน เป็นงานเขียนของทัศนียาวลีหรือต้นอ้อ ก่อนที่จะไปรับฟังนิยายกัน อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องทาสรักนายเถื่อน ตอนที่4 500,000แสนสาหัส ฉันมาทำงานที่ร้านแมมเบอร์ได้หลายวันแล้ว ตอนแรกก็กล้ากล้ากลัวกลัวแต่เพื่อเงินที่จะเอาไปรักษาพ่อ ฉันจำใจต้องยอมทำงานที่นี่ เงินดีมากๆ แต่มันก็เปลืองตัวสุดๆเช่นกัน แขกที่นี่แต่ละคนแก่ๆทั้งนั้น ฉันต้องอดทน หมอให้เวลาฉันหาเงินมาวางมัดจำก่อนผ่าตัดอีก1 อาทิตย์ นี่ก็ผ่านมาเกือบจะอาทิตย์แล้ว ฉันเพิ่งจะเก็บเงินได้ 90,000 บาทเอง ยอมรับว่าเครียด ฉันเครียดมากๆ กว่าจะครบ500,000ฉันคงจะแสนสาหัสเสียก่อน ปราง อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ฉันรู้ว่าเธอทุกข์ใจ เก็บมันเอาไว้ก่อน ยิ้มสู้เข้าไว้ น่านะ คิดเอาไว้ ทำเพื่อพ่อ อีก500,000อยู่ไม่ไกลแล้วล่ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วล่ะเปรี้ยว เงินยังไม่พอเลย เหลืออีกตั้ง1 อาทิตย์แน่ ถ้ามันไม่พอไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันให้เธอยืมของฉันด้วย2 คนดีกว่าคนเดียว สู้ๆนะ ขอบคุณมากนะเปรี้ยว ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนสิ เราเป็นเพื่อนกันนะปราง เธอก็พยายามเอาใจพวกเสี่ยแก่ๆนั้นให้มากๆ มันอยากจะจับ อยากจะแตะตรงไหน ก็ให้มันจับไป ช่างหัวมันเถอะ มันเอาไปไม่ได้หรอก ทำใจไว้ เราไม่ได้ขายตัวสักหน่อย ท่องเอาไว้ เงิน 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 เงินรักษาพ่อ จ้า ฉันไปทำงานก่อนนะ เปรี้ยวเดินออกไปจากห้องแต่งตัว แต่ฉันยังคงแต่งตัวไม่เสร็จ ชุดมันก็โป๊โป๊มากๆ สักพัก เจ๊แหม่มผู้จัดการร้านก็เดินเข้ามาหาฉัน พร้อมกับทำหน้าเครียดๆในมือถือถาดพร้อมเครื่องดื่ม แก้ว น้ำแข็ง ทุกอย่างมีพร้อมหมด ปราง ปรางจ๊ะ คะ ว่าไงคะเจ๊ หนูอยากได้เงินเยอะๆกว่านี้ไหม อยากได้ค่ะ แต่ปรางไม่ขายตัวนะคะ ฉันรีบพูดปัดไปทันที ไม่ได้ให้ไปขายตัวจ้า เจ๊รู้ เจ๊ไม่บังคับเด็กหรอกจ้า ที่นี่อยู่กันด้วยความสมัครใจ คืองี้นะ มีลูกค้า VIP จ้างปราง500,000ไปนวดให้ที่ห้อง VIP 533 ฮะ ว่าไงนะเจ๊เขาจ้าง500,000แค่ปรางไปนวด แล้วก็บริการเครื่องดื่ม แค่นี้จริงๆเหรอเจ๊ ฉันถามด้วยความแปลกใจ เพราะเงิน500,000มันเงินรักษาพ่อของฉันได้พอดี แต่ฉันก็กลัวอยู่ดี เจ๊ไม่หักค่านายหน้าหนูสักบาทเลยนะ หนูเอาไปหมดเลย เจ๊เห็นว่าหนูกำลังต้องการเงินไปรักษาพ่อ เจ๊คะ ไม่มีอะไรแอบแฝงใช่ไหมคะ หนูกลัวค่ะ คิดดูให้ดีนะ เสี่ยคนนี้รวยมากๆ เขาพูดคำไหนเป็นคำนั้น ถ้าหนูบริการเขาดีๆ เขาอาจจะให้หนูเยอะกว่านี้อีก หนูจะได้มีเงินรีบไปรักษาพ่อไง คิดดีๆนะ แค่นวดและบริการเครื่องดื่มเท่านั้นนะ มาปราง เจ๊แหม่มพยายามพูดหวานล้อมฉันทุกอย่าง จนฉันเริ่มจะใจอ่อน แต่เจ๊คะ ปรางนวดไม่เป็นค่ะ จะไปยากอะไร การนวดก็แค่บีบบีบคลึงคลึงกดกดเดี๋ยวก็เป็นเอง ทำแค่เนี้ย เสี่ยเขาก็สบายตัวแล้วล่ะ ค่ะค่ะตกลง ปรางตกลงค่ะ ปรางจะไป เอาถาดเครื่องดื่มนี้ไปด้วยสิจ๊ะ เจ๊จัดให้เรียบร้อยแล้วจ้าหนูปรางบริการเสี่ยดีๆนะ ค่ะเจ๊ก็แค่บริการเครื่องดื่มกับนวดไม่ได้ขายสักหน่อย500,000ถือว่าเสี่ยใจดีมากๆที่ยอมจ่ายให้ฉัน ฉันถือถาดเครื่องดื่มแล้วเดินขึ้นไปชั้นบนในโซน VIP นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันขึ้นมาบนนี้สำหรับชั้นนี้ตกแต่งได้หรูหรามากเลยทีเดียวทำให้ฉันได้รู้ว่าลูกค้าที่จะขึ้นมาใช้บริการบนชั้นนี้คงจะต้องจ่ายหนักน่าดูเลยทีเดียวเชียว ฉันเดินมาหยุดยืนอยู่หน้าห้อง VIP 533 ฉันสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดแล้วค่อยๆผ่อนมันออกมา หัวใจก็เต้นโครมครามสั่นระรัวแปลกๆตื่นเต้นจนมือสั่นไปหมดฉันลองขยับลูกบิดประตูไม่ได้ล็อกฉันบิดลูกบิดประตูอย่างเบามือแล้วก้าวเข้าไปในห้องภายในห้องฉันเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่เพื่อรอการนวดเขาหันหน้ามามองฉันแวบแรกที่ฉันเห็นเขาเขาเป็นผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งเลยทีเดียวเชียวละไม่ได้เป็นเสี่ยแก่ๆที่ฉันมโนเอาไว้อายุอานามน่าจะแก่กว่าฉันสักหนึ่งรอบเท่านั้นเองเขานอนคว่ำหน้าใส่แค่ผ้าเช็ดตัวพันท่อนล่างเอาไว้นี่จะยืนบื้ออยู่ทำไมวางเครื่องดื่มแล้วขึ้นมานวดให้ฉันหน่อยสิเขาร้องสั่งเสียงเข้มท่าทางเหมือนกำลังจะโมโหนิดๆค่ะค่ะค่ะฉันรีบรับคำแล้วขึ้นไปบนเตียงที่เขานอนอยู่ฉันจัดการลงมือทำตามที่เจ๊แหม่มบอกการนวดคือการบีบบีบคลึงคลึงกดกด ฉันทำตามที่เจ๊บอกทุกอย่าง แต่ทำไมเขาถึงทำท่าทางหงุดหงิดมากมายขนาดนี้ด้วยล่ะ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ฉันยังคงใช้มือกดกดบีบบีบคลึงคลึงตามประสาของฉัน ก็คนมันนวดไม่เป็นนี่นา นวดมัวๆมันนี่ละเขาพลิกกายหันมานอนหงาย พร้อมกับจับมือของฉันเอาไว้ เขาจ้องหน้าของฉัน ราวกับว่าจะกลืนกินฉันไปทั้งตัว นี่ นวดตรงนี้ให้ฉันหน่อยสิ เขาจับมือของฉันลูบไปที่เป้าของเขา ฉันรีบดึงมือออกทันควัน แต่เขากลับจับมือของฉันเอาไว้แน่นมากกว่าเดิม จนฉันรู้สึกเจ็บ และเริ่มจะรู้สึกกลัวเขาขึ้นมาทันที ปล่อย ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อย ฉันพยายามจะแกะมือของเขาออก แต่เขาก็ยิ่งเพิ่มแรงบีบ ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยขึ้นมา อย่า อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลย เพราะวันนี้เธอต้องอยู่กับฉันทั้งคืน คุณคะ ฉันไม่ได้ขายตัวนะคะ ฉันมาที่นี่เพราะเจ๊บอกว่าแค่บริการเครื่องดื่มและนวดเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรแอบแฝงใดๆทั้งสิ้น ปล่อยฉันค่ะ ปล่อยฉัน ไอ้คนบ้า 500,000ฉันให้เธอคงไม่พอสินะ อยากโกงค่าตัวว่านั้นเถอะ ไม่ค่ะ ไม่ขาย ฉันไม่ขายตัว1 ล้านบาท ก็บอกแล้วไงว่าไม่ขาย ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงคะ ฉันตวาดเสียงดังใส่เขาอย่างเหลืออด คนอะไรก็ไม่รู้ เอาแต่ใจตัวเอง ฉันบอกว่าไม่ ก็คือไม่ ไม่ หมายความว่าไม่ขาย เข้าใจไหมคะ ไอ้แก่ งั้นฉันขอกินฟรีก็แล้วกัน ไม่ ไม่นะ อย่าทำอะไรฉันนะ เขาจับมือของฉันเอาไว้แน่น แล้วเขาก็ลุกขึ้นนั่ง พร้อมกับผลักฉันให้นอนหงาย จากนั้นเขาก็รีบขึ้นคร่อมร่างของฉันทันที ฉันมองหน้าเขาด้วยความหวาดกลัว เขายกยิ้มมุมปากเบาๆ พร้อมกับเขี่ยผมของฉันที่มันไหลมาปกหน้าไปมา ว่าไง1 ล้านบาทขาดตัวทั้งคืน มันคุ้มนะ ฉันสบายตัว เธอก็ได้เงิน ดีออกจะตาย ดีกับผีสิ ไอ้หน้าหม้อ ฉันตะโกนใส่เขาทันที ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ หน้าหม้อชะมัด ปากดีนักนะ ไม่ ไม่นะ อย่าทำฉัน เขาก้มลงมาและพยายามจะแกะชุดของฉันออก แต่ฉันก็จับชุดของฉันเอาไว้แน่น เขาพยายามจะกระชากชุดให้ขาด สุดท้ายเขาก็ดึงชุดของฉันจนขาด จากนั้นก็ตามด้วยชุดชั้นใน จนตอนนี้ร่างกายของฉันเปลือยเปล่า ฉันตกใจเป็นอันมาก ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วตอนนี้ ฉันได้แต่บอกตัวเองว่า สติ สติ คิด คิดสิ คิดว่าจะเอาตัวรอดยังไงดี เขาจับขาของฉันแล้วกางออก ฉันอาศัยจังหวะนี้ รวบรวมพลังทั้งหมดที่ฉันมี ถีบเขาหงายท้องตกเตียงไปเต็มเหนียว โอ๊ย โอ๊ย เขาร้องโอดโอย ฉันรีบลุกขึ้น คว้าผ้าเช็ดตัว แล้วเอามาพันร่างของตัวเองเอาไว้ แต่ก่อนที่ฉันจะวิ่งออกมาจากห้องนั้น ฉันขอถวายบาทาแด่คนที่หน้าหม้อสักหน่อยนะคะ เสี่ยขา จบตอนที่ 4 ห้าแสนแสนสาหัส ในนิยายเสียงเรื่องทาสรักนายเถื่อน อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ